မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ လိၵ်ႈထႆးၶႃႈ ep158 ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄးဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ၽွၼ်းလီတွၼ်ႈတႃႇ ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉၶႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ อ่าเจ้าหนึ่งในคาตีอำโฮมโตมันยาวในค่ะเนาะคาตีอ่านต่อว่ายาวถึงที่ในในค่ะเนาะปองว่าได้ก็อันนั้นในอ่าเฮาคาตีเน้นเรื่องว่าเพชรนะครับนั่นก็วอสะกดนั่นก็มาตราตัวสะกดแม่เกลือในค่ะเนาะ สังเจอพี่น้องค่ะไปฮู้เงาฮู้ฮักมาเลยเนี่ยเลยกัดด้วยเงามันมาค่ะนะปอกึ่งกลางมาด้วยจอมในเอ่อกูอำตันคิดว่าอันเราเป็นอันเราตัวเราเป็นตัวเราในค่ะเนาะ สีขาว สีขาว ดาวเดียว ดาวเดียว เจียวไข่ เจียวไข่ ไม้เรียว ไม้เรียว อันนี้พอเตรียมได้ก็ไม้วันในเซต้าก็พอออกเสียงได้ไม้นี่ครับเนาะไม้เรียว เสียวไส้ เสียวไส้ ไปเชียว ไปเชียว ใบเขียว ใบเขียว ทากาว ทากาว คาราบาว คาราบาว เนาะ คาราบาว ตาหาว ตาหาว ดาวปลา ดาวปลา ชาวนา ชาวนา สังเกตว่าใครใครโฮมตัวปันในก็ลัดมากค่ะนะลัดมาที่ในความแม่นค่ะนะ ราวผ้า ราวผ้า ปลาซิว ปลาซิว ข้าวคิว ข้าวคิว ริวกิว ริวกิว ชิวหา ชิวหา ดูวิว ดูวิว หิวนะ หิวนะ มีสิว มีสิว ผิวสาว ผิวสาว เข้าเอว เข้าเอว เจวเรือ เจวเรือ แถวยาว แถวยาว แนวป่า แนวป่า ไปลาว ไปลาว กาวเหนียว กาวเหนียว แวววาว แวววาว ใครเลว ใครเลว แมวเหมียว แมวเหมียว ดูเหว ดูเหว เปลวไฟ เปลวไฟ หน้าหนาว หน้าหนาว อันนี้อย่าไปเลื่อมขนาดเป็นหอน้ำนาหน่อยหอหีบน้ำนาค่ะนะ เหลาอ๋อ sorry เหลียวไหล เหลียวไหล ใบปลิว ใบปลิวเนี่ยเป็นเรียกกันสาวๆนะ อันใต้เขาที่ห้องว่าใบปลิวเนี่ยนั่นใบปลิว เรียวฉิว เรียวฉิว มันแก้ว มันแก้ว เซลสาว เซลสาว มะนาว มะนาวนะครับเอาค่ะนี่ก็เป็นอยู่ดีว่าเพียดมดมดนะครับเนาะ สังเจว่าอันเราตัวเราพี่น้องค่ะหมอหอมตัวมันเนี่ยก็ถามมาที่ในคอมเมนต์อะไรในค่ะเนาะยันสู้ให้พี่น้องค่ะอยู่ดีกินไว้ให้กันขึ้นอย่างมาส่งสีคำค่ะมาส่งค่ะ